ช่วยพูดเรื่องเวเนซุเอลาเอาตรงๆนะ ดิฉันพูดสั้นๆ และจบในใจความนี้ ไม่ว่าอเมริกาจะมีเหตุผลอะไรก็ตามแต่ เส้นสนกลในอย่างแท้จริงของมัน คือเวเนไม่ขายน้ำมันให้อเมริกา เรื่องง่ายๆสั้นๆ เหมือนกับลิเบียนั่นแหละ บังคับให้เขาขายน้ำมันให้ตัวเอง คือคุณต้องเข้าใจนะ อเมริกาเนี่ยแหล่งน้ำมันมีน้อยแล้วก็แทบจะไม่มี ต้องไปหาจากตะวันออกกลาง เวเนซุเอลาเป็นแหล่งน้ำมันบ่อใหญ่มาก อเมริกาเนี่ยพิทักษ์อยู่ประเทศเดียวคือซาอุดิอาระเบีย เพราะว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ย support อเมริกาตรงที่ว่าขายน้ำมัน 80%ให้กับอเมริกาและใช้ภายในประเทศแค่ 20%ที่เหลือ 80%ของบ่อน้ำมันของประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยขายให้อเมริกาหมดเลย เพราะฉะนั้นซาอุดิอาระเบียก็เลยกลายเป็นประเทศที่ปลอดภัยอยู่ประเทศเดียว ไม่โดนอเมริกา bomb ลิเบียเป็นแหล่งน้ำมันแห่งใหญ่ อเมริกาก็อ้างแล้วก็ไป bomb เขา แล้วก็สังหารประธานาธิบดีผู้นำเขา จัดการหลังจากนั้นปุ๊บเวเนก็เช่นเดียวกัน เวเนซุเอลาเนี่ยกำลังโดนแบบเดียวกันกับลิเบีย โดยอ้างว่าเวเนซุเอลาเนี่ยปล่อยให้มีเรือขายยาเนี่ยไปที่อเมริกาหลายลำ มีขบวนการค้ายาจากเวเนซุเอลา เอายาลงเรือผ่านทะเลแปซิฟิกเข้าอเมริกา อเมริกาก็เลยบอกว่าฉันไม่พอใจนะ something like that นู่นนี่นั่น แต่จริงๆเป็นข้ออ้าง มีขบวนการค้ายาจากเวเนเข้าอเมริกาจริงหรือเปล่ายังก็ไม่มีใครรู้ แต่จริงๆ คือเป็นข้ออ้าง เรื่องที่แท้จริงคือน้ำมัน แล้วเวเนซุเอลาเนี่ยเขาขายน้ำมันให้รัสเซีย แล้วเขาก็ไม่ขายน้ำมันให้กับอเมริกา something like that อันนี้คือการปล้นชัดๆ มันมีเรือน้ำมันของเวเนซุเอลาออกจากอ่าวแล้วก็ไปสู่ทะเลแล้วก็กำลังจะไปส่งน้ำมันที่ประเทศรัสเซีย กองเรือของประเทศอเมริกาก็ไปขวาง แล้วก็ยิงเรือเขาไปขวางเรือเขา จากนั้นปุ๊บก็บังคับให้เขาอะขายน้ำมันให้กับตัวเอง แต่เหมือนกับว่าทางเวเนเนี่ย ก็มีดีลอะไรต่างๆ ที่เขาก็ไม่สามารถขายได้ something like that ประมาณเนี้ยเวเนเขาก็ดื้อสรุปเลยก็คือว่าอเมริกา bomb เวเน เพราะเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันค่ะ เธอเชื่ออะไรฉันอย่างหนึ่งไหมโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย หลังจากเหตุการณ์นี้เธอเชื่ออะไรฉันอย่างหนึ่งไหมอันนี้ฉันไม่ได้เป็นหมอดูหมอเดาอะไรนะ แต่ฉันเชื่อว่าโดนัลด์ทรัมป์จะต้องโดน เธอเชื่อฉันสิว่าโดนัลด์ทรัมป์จะต้องโดน ลอบสังหรณ์เขาเคยโดนลอบสังหรณ์แล้วรอบหนึ่ง นาทีนี้ยันสมเด็จธงชัยไม่น่าจะคุ้มกะลาหัวอยู่นะ รอบนี้น่าจะโดนอีกรอบหนึ่งอะ่ะ เธอเชื่อเถอะหลังจากเหตุการณ์นี้โดนัลด์ทรัมป์โดนลอบสังหรณ์เธอดูแปลกๆไหมโดนัลด์ทรัมป์เหมือนคนพอแก่แล้วแปลกๆ อายุ 70 กว่าประมาณเกือบ 80 โดนัลด์ทรัมป์แปลกๆไปอ่ะไม่ sharp เหมือนเดิม ไม่ sharp เหมือนเดิมไม่เหมือนเป็นไม่ sharp เหมือนตอนที่เป็นนักธุรกิจ ตอนที่เป็นประธานาธิบดีครั้งแรก ตอนนี้ดูแบบเหมือนเป๋อๆเหมือนเพี้ยนเพี้ยนเหมือนเป็นไบโพล่าแล้วก็เหมือนแบบสติไม่ดีอ่ะเออ เพราะฉะนั้นฉันคิดว่าคนบ้าๆแบบนี้มีอย่างเดียวคือโดนลอบสังหรณ์เชื่อฉันไหม มึงนึกดูประเทศไทยเป็นมิตรประเทศกับอเมริกามาตั้งแต่สมัยพันธมิตรมาตั้งแต่สงครามญี่ปุ่นสงครามเวียดนามมาตั้งแต่สงครามเกาหลีมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2อีควายเสือกไปคบเขมรอีโดนัลด์ทรัมป์ตลกมากมัน เรื่องของเรื่องมันแค่นี้แหละเธอเวเนซุเอลานี่นะเป็นประเทศที่มีน้ำมันสำรองเยอะที่สุดเยอะที่สุดเยอะกว่าซาอุดิอาระเบียซึ่งปกติซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาขายน้ำมัน 80% ให้กับอเมริกาเขาก็เลยกลายเป็นประเทศที่อเมริการักมากแล้ว 20% เขาใช้ในประเทศ 80% เนี่ยเขาขุดน้ำมันขายให้อเมริกาเขาก็เลยรอดปลอดภัยทุกสถานการณ์เลยซาอุเป็นลูกรักของอเมริกาแต่เวเนซุเอลาเนี่ยเป็นประเทศอันดับหนึ่งของการมีปริมาณน้ำมันเยอะมากรองจากนั้นก็จะเป็นซาอุใช่ไหมอันดับ3จะเป็นอิหร่านอันดับ4นะคะก็จะเป็น อิหร่านแล้วก็แคนาดาแล้วก็ ดูไบแล้วก็คูเวตแล้วก็รัสเซียแล้วก็อเมริกาอยู่อันดับ9จากนั้นก็จะเป็นลิเบียแล้วก็ เนกาลาแล้วก็เป็นคาซัคสถานแล้วก็เป็นโซมาเลียแล้วก็ไชน่าประเทศจีนแล้วก็กาตาร์แล้วก็จะเป็นบราซิลแล้วก็เป็นอัลจีเรียแล้วก็จะเป็นประเทศอะไรอ่ะ ซึ่งอินเดียอยู่อันดับ25สรุปเลยก็คือประเทศที่มันมีปริมาณน้ำมันสต็อกเนี่ยเยอะมากไม่ว่าจะเป็นบนดินใต้ดินเนี่ยก็คือประเทศเวเนซุเอลาแล้วเวเนเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่รู้ว่าลองดีหรือเปล่านะแต่ว่าเวเนเนี่ยเขาไม่ยอมขายน้ำมันให้อเมริกาตามที่อเมริกาขู่แต่เขาขายน้ำมันให้รัสเซีย something like that ประมาณนั้นแหละ เจอตะลึงบึ้งเลยค่ะมึงเจอตะลึงบึ้งเลยค่ะมึงเจอตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งโดยที่ไม่ต้องมานั่งยักแย่ยักยันเหมือนกับประเทศเขมรกับประเทศอเมริกาเหมือนกับเขมรกับประเทศไทยไม่ยักแย่ยักยันไม่แย่จมูกไม่แย่รูอะไรทั้งนั้นไม่ต้องมานั่งขุดรูเป็นปีๆเพื่อมานั่งแย่ประเทศไทยแต่ว่าประเทศอเมริกาไม่ต้องสนอีลาค่าอีลมไม่สนประเทศอะไรทั้งสิ้นไม่สนสหประชาชาติประชาปาไม่สนสหประชาชาติสหประชาสัตว์อะไรทั้งสิ้นไม่สนประเทศไหนมันตะลั่งบ้างเลยค่ะไปปุ๊บมันจับปึ้งแถมยังจับผู้นำประเทศเขาไปด้วยผิดกฎบัตรเลยจับผู้นำประเทศเขาลักลอบจับผู้นำประเทศเขาไปจริงๆแล้วผิดกฎบัตรสหประชาชาติแต่อเมริกาเคยสนสหประชาชาติที่ไหนแล้วไม่เคยสนส้นตีนอะไรเลย มันจะทำมันก็ทำมันไม่สนเลยประเทศไทยแล้วนี่โอ้โห สุภาพบุรุษจุฑาเทพ จะเอาหัวจรวดเนี่ยตะลั่งบั้งบนหัวกระบาลปล่อยเป็ดทีนึงก็ต้องขอโทษนะขอส่งจรวดไปหน่อยนึงขอโทษนะมึงล้ำกฎบัตรมาแล้วล่ะประชาชนกูตุยไป30ศพขอโทษนะเดี๋ยวกูปล่อยตะลึงบึ้งไปนิดนึงตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งขอโทษนะพอดีขาทหารกูขาด11ขากูขอเอาเนี่ยปืนคลกใหญ่ของกูที่กูสาเข็นคกขึ้นภูเขามาเนี่ยตะลังบ้างมึงใส่หัวจะงอยซอยหยวกมึงนิดนึงให้หัวสะพานมึงหักหักแล้ว3วันแม่งซ่อมได้ มึงดูอเมริกาสิมันสนใจที่ไหนมันเนี่ยเข้ามาห้ามทัพเราเนี่ย2 รอบ3 รอบ แต่มันดูมึงสิมึงดูมันสิไม่สนอีพระค่าอีลมไม่สนใครไม่สนสี่ไม่สนแปดไม่สนสระแอดอะไรแม่งตะลังบังตะลังบังยิงเรือสินค้าของประเทศเวเนซุเอลามีคนตุยไป11 ศพตะลึงบึ้งหายไปจมกับทะเลจากนั้นปุ๊บเอาเรือรบไปล้อมประเทศเขาจากนั้นปุ๊บจู่ๆแม่งตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งตุลีบุยตุลีบุยตุลีบุยตอนนี้ตุยเย่กันเต็มไปหมดเลยเวเนซุเอลาจับประธานาธิบดีกับเมียไปอีกด้วยค่ะซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทยกูซอฟต์พาวเวอร์อารยะเยอะประเทศกูนี่อารยะเยอะมากนี่โชคดีนะที่แม่ทัพบกแม่ทัพอากาศแม่ทัพเรือเป็นเพื่อนสนิทกันและแม่ทัพผู้บัญชาการทหารสูงสุด4เหล่าทัพเป็นเพื่อนสนิทกันก็เลยประสานสมาน สามัคคีสัมพันธ์ตะลังบังตะลังบังตะลังบังเขมรจนกระทั่งขี้หดตดหายไม่รู้ว่าตดหายไปกี่วันแหน แล้วบิ๊กเล็กณัฐพลนาคพนิษฐ์แม่งเสือกมาเบรกเกมอีกกูก็ปวดหัวกับบิ๊กเล็กจริงๆเบรกเกมหาพ่อประแสงของง้าวมันเลยนี่คือเวเนซุเอลา ที่กำลังโดนอเมริกาบึ้ม ในปัจจุบันนี้ คือความคอร์รัปชันภายในประเทศเขาเนี่ยมันต่อเนื่อง2ประธานาธิบดี3ประธานาธิบดี เวเนซุเอลาเป็นอยู่ในทวีปอเมริกาใต้อยู่ใต้อเมริกาอีกทีหนึ่งมันจะอยู่ โซนเดียวกันกับพวกเวเน พวก บราซิล พวกอาร์เจนตินาอาร์เจนตินาที่คุณรู้จักก็จะเป็นประเทศที่เมื่อก่อนเคยรวยมาก คนอาร์เจนตินาเมื่อก่อนรวยมากสมัยที่นักฟุตบอลหัตถ์พระเจ้าอ่ะสมัยนั้นเนี่ยพวกเราอ่ะมองเห็นฝรั่งอาร์เจนตินาเป็นพระเจ้าเลยอ่ะเพราะว่าดูเขาหล่อดูเขาเท่ดูเขารวยดูเป็นเศรษฐีแต่พริบตาเดียวเกิดการคอร์รัปชันที่ประเทศอาร์เจนตินาประธานาธิบดีเขาอ่ะคอร์รัปชันประเทศอย่างหนักมากจากนั้นปุ๊บเนี่ย ที่อาร์เจนตินาเนี่ยก็เป็นประเทศอันดับต้นๆเลยช่วงเดียวกันก่อนที่ทักษิณแซ่อวยจะมาบริหารประเทศเมื่อปี 40 น่ะประเทศอาร์เจนตินาล่มจมก่อนก็คือล่มจมในช่วงเวลานั้นเลยเพราะว่าอาร์เจนตินาเกิดการคอร์รัปชันเสร็จแล้วเนี่ยก็มีการเอาเนี่ยพวกกิจการของรัฐกิจการของหลวงกิจการของสาธารณประโยชน์ประชาชนอย่างเช่นดาวเทียมอย่างเช่นไฟฟ้าอย่างเช่นประปาอย่างเช่นพลังงานอย่างเช่นน้ำมันปรากฏว่าขายให้กับเอกชนหมดเลยให้เอกชนมาเป็นคนจัดการหมดเลยเหมือนกับปตท.ที่ประเทศเราโดยทักษิณเป็นคนทำแต่เราสามารถเบรกกฟผ.ไว้ได้แต่ปรากฏว่าตอนนี้เกิดการคอร์รัปชันรูปแบบใหม่ในบ้านเรานั่นก็คือปล่อยสัมปทานให้บริษัทพลังงานมาผลิตไฟแทนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยถ้าเบรกไอ้พวกหาแดกกับสัมปทานของประเทศชาติเกาะชาติแดกถ้าเราเบรกพวกมันไม่ได้เราก็จะกลายเป็นเหมือนอาร์เจนตินาเหมือนเวเนซุเอลาเวเนซุเอลาซึ่งประเทศที่กำลังโดน bomb ในปัจจุบันนี้ เป็นต่อจากอาร์เจนตินาและปัจจุบันนี้ก็กำลังเป็นอยู่และเปลี่ยนมาประมาณ 2-3 รัฐบาลแล้วก็ยังเป็นก็คือเวลามาปุ๊บทุกคนก็ซื้อเสียงประชาชนแล้วเวเนซุเอลาก็ทำแบบเดียวกันกับอาร์เจนตินานั่นก็คือพิมพ์แบงก์เอง จากนั้นปุ๊บก็เอาไม่มีทุนสำรองพิมพ์แบงก์เองและอาศัยว่าตัวเองเป็นบังเอิญเขาโชคดีตรงที่ว่าเขาเป็นประเทศที่มีน้ำมันอยู่ใต้แผ่นดินเขาเยอะมากอันดับต้นๆเพราะฉะนั้นเขาก็เลยกลายเป็นประเทศที่ถูกอเมริกาจ้องฮุบการที่อเมริกาตะลึมบึ้มเขาในปัจจุบันนี้ก็เท่ากับอเมริกาล่าอาณานิคมน้ำมันไปที่เขานั่นแหละแต่ขณะเดียวกันอเมริกาก็มองเห็นแล้วว่าเขาเป็นประเทศที่อ่อนแอประชาชนเนี่ย ยากจน เขาเป็นประเทศอ่อนแอแล้วประธานาธิบดีและผู้นำเนี่ยก็เกิดการคอร์รัปชันบริหารประเทศยาก ดังนั้นเนี่ยเวเนซุเอลาก็เลยกลายเป็นเหยื่อและเวเนซุเอลาก็เป็นประเทศที่แบบเดียวกันกับอาร์เจนตินาเลยก็คือเมื่อก่อนเคยรวยมากโซรวยโซรวยเป็นเศรษฐีน้ำมันโซรวยแต่ปรากฏว่าเกิดการคอร์รัปชันภายในประเทศแล้วนักการเมืองก็ซื้อเสียงประชาชนก็ซื้อเสียงแล้วก็ประชานิยมใช้นโยบายแจกแจกแจกประชานิยมตั้งแต่ประธานาธิบดีคนก่อนจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้แจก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 สวัสดิการแจกนั่นแจกนี่แจกโดยขาดการบริหารจัดการจากนั้นเนี่ยประชาชนก็ชอบนักการเมืองที่ประชานิยมปรากฏว่าเวเนซุเอลาก็เอาทรัพย์ในดินสินในน้ำบรรดาพวกพลังงานเอ่ยการไฟฟ้าของตัวเองเอ่ยประปาของตัวเองเลยก็มีการเอาออกไปให้เอกชนทำเหมือนเดียวกันกับที่ประเทศไทย โดยทักษิณแซ่อวยทักษิณชินวัตรนี่แหละมันแปรรูปรัฐวิสาหกิจแล้วเสือกแปรรูปได้ที่ปตท.ตอนแรกจะแปรรูปกฟผ.แต่โดนพวกกลุ่มลสนงลสนาอะไรต่างๆเบรก ม็อบเสื้อเหลืองปิด กระทรวงพลังงานปิดปตท.ก็เลยทำไม่ได้แล้วก็โดนปฏิวัติซะก่อนก็เลยทำไม่ได้ แต่ทำได้ทันอันเดียวทักษิณได้แปรรูปปตท.ทุกวันนี้เราถึงต้องใช้น้ำมันโดยที่มีบริษัทจำกัดมหาชนในรูปแบบเอกชนบริหารจัดการทรัพยากรของชาติและผู้ถือหุ้นสูงที่สุดมากที่สุดคือกระทรวงการคลังประชาชนใช้น้ำมันแพงประชาชนจะต้องอุ้มน้ำมันดีเซลประชาชนจะต้องบริจาคเงินเข้ากองทุนโดยผ่านการใช้น้ำมันดีเซลแต่ขณะเดียวกันผู้บริหารปตท.ปรากฏว่าแดกเงินเดือนเป็นล้านได้โบนัส7 เดือน 8 เดือน ส่วนการไฟฟ้าปัจจุบันหลังจากทักษิณแซ่อวยไม่สามารถในการที่แปรรูปทันเพราะโดนม็อบเสื้อเหลืองปิดถนนซะก่อนจากนั้นปุ๊บปรากฏว่ายังไงรู้ไหม ยิ่งลักษณ์ชินวัตรแปลงร่างใส่วิกผมหน้าทักษิณใส่วิกผมมาบริหารประเทศช่วงปี 54 จากนั้นปล่อยสัมปทานให้กับบริษัทเอกชน ปล่อยสัมปทาน 5,000 เมกะวัตต์ให้กับบริษัทเอกชน ซึ่งปกติแล้วจนมาก เงิน 300 ล้านมีในกระเป๋าหรือเปล่ายังไม่รู้แต่ปรากฏได้สัมปทานจากยิ่งลักษณ์ชินวัตร 5,000 เมกะวัตต์ จากนั้นผ่านไป 1 ปี ประมาณปี 57 ประยุทธ์ปฏิวัติ เกิดการปฏิวัติก็เกิดการปฏิรูปพลังงานเบรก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 คณะปฏิวัติก็เบรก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 กูก็ดีใจเป็นหน้าใจหายว่าอุ้ยประยุทธ์มาเบรกเบรกเบรกอุ้ยเรากูก็ทำงานวิจัยดร.มัลลิกาตอนนั้นทำงานวิจัยทางด้านเกี่ยวกับการปฏิรูปพลังงาน ฉันก็ไปให้ข้อมูลกับกรรมาธิการเพื่อนพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นประธานกรรมาธิการทางด้านพลังงาน เดินงงในดงสมาชิกสภา เดินงงในดงปฏิวัติเลย ไม่มีความรู้เรื่องพลังงาน เสือกเป็นประธานกรรมาธิการพลังงาน ประยุทธ์จันทร์โอชาเบรกเสร็จปุ๊บปรากฏว่าอีพวกนักพลังงานทั้งหลายก็วิ่งเต้นวิ่งเต้นเส้นสายวิ่งเต้นไปบ้านป่าวิ่งเต้นไปบ้านลอยต่อวิ่งเต้นไปตรงนั้นวิ่งเต้นไปวิ่งเต้นวิ่งเต้นวิ่งเต้นจนแบบขลำถอกแล้วมั้งแม่งโอ้โหวิ่งเต้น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 ไปวิ่งเต้นมาปรากฏ 5,000 เมกะวัตต์ของบริษัทเอกชนที่โดนเบรกจากคณะปฏิวัติพลเอกประยุทธ์นั้น ปรากฏไปผ่านกระบวนการของศาลปกครอง เห็นว่ามันเป็นกรณีพิพาทระหว่างเอกชน ซึ่งได้สัมปทานจากยิ่งลักษณ์แล้ว แต่มาโดนเบรกจากคณะปฏิวัตินั้นเป็นไปไม่ได้ศาลปกครองก็เลย ตัดสินให้เอกชนชนะ เอกชนนั้นก็เลยร่ำรวยเป็น 300,000 ล้านในปัจจุบันนี้ และประชาชนก็เลยต้องแบกค่า FT จบข่าว ทั้งหมดเป็นเพราะศาลปกครองเป็นคนตัดสิน ค่ะ ดิฉันขออนุญาตจบข่าวนี้แต่เพียงเท่านี้ <laughs> ถ้าเล่าแล้วมันจะยาว ดิฉันกำลังพูดถึงเรื่องนี้เพราะอะไร เพราะว่าอาร์เจนตินากับประเทศเวเนซุเอลา มีทรัพย์ในดินสินในน้ำของตัวเอง แต่ทำพังหมดเพราะคอร์รัปชันทำพังหมดเพราะนักการเมืองทำพังพินาศหมดทั้งประเทศ ประชาชนยากจนเป็นทศวรรษอะ2 ทศวรรษประชาชนก็ยังจนอยู่3 ทศวรรษผ่านไปเวเนซุเอลาก็ยังไม่ฟื้นอาร์เจนตินาที่เคยเป็นพระเจ้าก็ยังไม่เคยฟื้น30 ปีผ่านไปเวเนซุเอลายังไม่ฟื้นเลย30 ปีผ่านไปอาร์เจนตินาก็ยังไม่ฟื้นกลับมาเป็นคนรวยเหมือนเดิมเลย คนรุ่นใหม่ของสองประเทศนี้ ปรากฏว่าแห่กันออกไปเป็นพลเมืองชั้น3ชั้น4อยู่ที่ประเทศอเมริกาไปค้าแรงงาน ทั้งหมดนี้ดิฉันเล่าให้พวกคุณฟังว่า ประเทศไทยเราสง่างามในอาเซียนเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียน เป็นอันดับต้นๆของเอเชีย เป็นประเทศที่มีจักรวาลเป็นของตนเอง เป็นประเทศที่มีดวงอาทิตย์เป็นของตนเอง เป็นประเทศที่มีดาวเทียมเป็นของตนเอง แต่เราเอาดาวเทียมสัมปทานให้กับอีทักษิณแซ่อวย รวยกันทั้งโคตร แล้วเราก็ยังจะมีนักการเมืองหาแดกกับชาติเกาะชาติแดก โดยการสัมปทานพลังงานให้เป็นตระกูลตระกูลตระกูล ล่าสุดตระกูลที่บริหารประเทศล่าสุดแม่งก็ได้อีกแล้ว ตกสู่มือลูกมือหลาน อีควาย มึงไม่รู้จะรวยไปหาหอกแสงของเงาอะไร มึงรวยแล้วมึงใช้หมดไหมรวยแล้วใช้หมดหรือเปล่า นึกออกใช่ไหมอันนี้ดิฉันไม่ได้พาดพิงชื่อใคร แต่ถ้าเกิดใครร้อนตัวดิฉันก็พร้อมจะไฟนะคะ แล้วมึงก็ถามหาความเจริญของประเทศชาติ เพราะฉะนั้นจงดูเวเนซุเอลาเป็นตัวอย่าง แล้วอเมริกามันจะแทรกแซงประเทศที่อ่อนแอ อเมริกามันจะแทรกแซงประเทศที่มันมีการคอร์รัปชันเพราะมันเนี่ยมันจะแทรกแซงประเทศที่มีการคอร์รัปชันมันจะแทรกแซงประเทศที่มีการประชาชนแบ่งแยกปกครองอเมริกามันแทรกเลยอเมริกามันยังไม่แทรกประเทศมึงเพราะอะไรเพราะพวกมึงอยู่ใต้ปีกจีนอยู่ มึงเป็นน้องนุชอันดับหนึ่งในอาเซียนแต่จีนรักมึงมากอเมริกามันยังไม่กล้าแต่มันอยากจะได้ฐานทัพที่อำเภอตรงพังงามันอยากจะได้พังงาเป็นฐานทัพอเมริกามันไม่ได้อยากได้สัตหีบแล้วเข้าใจยัง คืออเมริกาเขาบอกว่า เขาจับตัวผู้นำเวเนซุเอลาไปกับเมียเนี่ยเพราะต้องการเอาไปดำเนินคดีที่อเมริกาข้อหาพัวพัน อาชญากรรมข้ามชาติโอ้ยถ้าเกิดเป็นข้อหานี้นะอีวุ้นเส้นกับอีฮุนมาเน่นเนี่ย อีมาลีกับอีบุญลานีเนี่ยสมควรที่จะต้องถูกจับก่อนใครเลยเพราะขนาด FBI ยังไปฟีดเงินของอีฮุนโตซึ่งเป็นหลานของอีฮุนเซน มึงนึกดูแล้วอีฮุนเซนเนี่ยมันจะไม่ผูกมันจะไม่ข้ามโยงกับไอ้พวกอาชญากรรมข้ามชาติขายตับขายไตขายม้ามขายปอดได้ยังไงกัน รวมทั้งสแกมเมอร์ที่ดูดเงินคนทั่วโลกอยู่ที่ประเทศปอยเป็ดของมันเนี่ย ประเทศคแมร์เนี่ยกูว่าจริงๆแล้วคแมร์ต้องโดนจับเป็นคนแรกอะถ้าจะจับแบบเวเนซุเอลาคแมร์เนี่ยอีวุ้นเส้นต้องโดนจับเป็นคนแรกอะ